สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่พี่เอฟ
สวัสดีค่ะ
ซี ครับ แล้วก็แฟนเพจของครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA นะครับ
สีมณีเด้ง by เชฟแตงเราสามคนนะคะ
เราสามคนพี่น้องนะครับ
สวยเติมแต่งนะคะ ก็กลับมาพบกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกันดีเนาะให้ทายกันดีกว่าไหมเอ
วันนี้ พี่สวยมา โชว์ทำเมนู ที่ก็ไม่แปลกเมนูนี้ไม่แปลกใหม่นะครับ แต่ก็ เป็นเนี่ยครับ แขนงนะครับเราเรียกผักแขนงนะครับ นี่วันนี้พี่สวยมาเป็นเชฟนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับวันนี้
เครื่องปรุงเนาะเครื่องปรุงเรามีอะไรบ้าง เครื่องปรุงเราก็มีขนงอย่างที่เชฟเติมบอกนะคะ วันนี้ขนงหมูสับเนาะวันนี้แล้วก็มีกระเทียมนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะแล้วก็
ครับ นี่ครับ ก็วันนี้พี่สวยมาโชว์ทำอาหารนะครับ
พริกนะคะ พริกตามนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนประมาณหนึ่งช้อนชาใส่ กระเทียมลงไปก่อนนะคะ
ก็ตอนนี้ค่าแก๊สก็น่าจะขึ้นนี่ก็น่าจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ เป็นเตาไฟฟ้านะครับ
เออแต่ไฟฟ้าน้ำมันไอ้น้ำไฟฟ้าก็จะขึ้นในเดือน ในเดือนหน้านี้ค่ะ
เพราะทุกอย่างก็ขึ้นหมดนะครับ
เราทำกระเทียมผัดกระเทียมให้หอมก่อนเนาะ
ยกเว้นค่าแรง
นะคะแล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปเลยนะคะ
นี่ครับเดี๋ยววันนี้เขาก็เป็นลูกมือครับ วันนี้ เติมก็มาเป็นลูกมือนี่ครับเชฟสวยวันนี้มาโชว์นะครับ สวัสดี
ลงไปเลย
ก็เดี๋ยววันไหน
สองพรุ่งนี้แล้ว
ครับ ก็น่าจะ
เราใส่นี้ลงไปเลยนะคะเราใส่เราใส่ผักลงไปได้เลย
ก็
เดี๋ยวเราจะใส่ที่สำคัญขาดไม่ได้
ดีใจกับแฟนบอลทั้งสองทีมนะครับ ที่ได้ไปดูถึงขอบสนามนะครับ ผมไม่ได้ไปก็เดี๋ยวดูทางโทรทัศน์นะครับ ก็ ดีใจนะครับ
เราไม่ได้ใส่น้ำปลาไม่ได้ใส่เลยเลยนะคะเด็ดจุดคือวันนี้ค่ะน้ำปลาร้าเหมือนเดิมค่ะ ผัดอะไรนะเชฟเติม
ผัดขะแหนงครับ
แขนงหมูสับใส่น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้านะครับก็บ้านนี้ก็ปลาร้าก็
ปลาร้าเป็นสิ่งที่ชื่นชอบมากเลยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นหลักได้ครับ เพราะกินบ่อยนะครับ ทานบ่อยกัน ก็
นี่ใส่ปลาร้าอย่าใส่ไปเยอะนะคะเราก็ใส่พอดี ใส่เยอะมันจะเค็มเกินไปเราไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วนะคะเพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ย
สวัสดีครับ เชิญเลยครับ มาได้เลยครับ พี่ฐานิตาครับสุพรรณบุรียินดีต้อนรับ
น้ำตาลนิดนึงนะคะเพื่อให้มันตัดไม่ให้มันเค็มมากเกินไป
นี่ครับเชฟสวยก็กำลังโชว์ฝีมืออยู่นะครับ สวัสดีครับ คุณพี่จักรพันธ์นะครับสมจันทร์นะครับ
อืมอร่อยแล้วค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้หอมมากแล้วครับ พี่สุภลักษณ์นะครับ
นี่เราก็เอาขึ้นได้แล้วเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
กับมันนะครับ ไม่สู้ดีกับมันนะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็กินแล้วไม่ควร ออกไปขับรถนะครับ ก็ถ้าผสมแคนนาบิสก็ควรจะนอนหลับพักผ่อนนะครับ
นิดนึงก็นิดนึงมันไม่น่าจะแบบเป็นไรมั้งใช่ไหม
เมา ครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ ทักทายนะครับ นี่ครับ สวัสดีทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบห้าท่านนะครับ
นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เป็นไงครับ ขะแหนงหมูสับ
ขนงหมูสับใส่น้ำปลาร้านะคะผัดน้ำปลาร้านะคะลองลองไปทำทานได้นะคะ
ใส่น้ำปลาร้านะครับ เดี๋ยววันหยุดผมจะหาเมนูพิเศษพิเศษมามาทำ แล้วก็มาพูดคุยกับพี่ๆนะครับ
ลองชิม
นี่ครับเดี๋ยว
เราจะเป็นเมนูธรรมดานะคะ แต่เราลองใส่หมูสับลงไปไอใส่น้ำปลาร้าลงไปอะเนาะมันก็จะแบบ
เปลี่ยนไปอีกรสชาติหนึ่งนะครับจากที่ผัด
หืม อร่อยมากเลยค่ะ
จากที่เคยผัดธรรมดานะครับ
จริงๆลองทำดู มันหอมของปลาร้าแต่แบบว่า มันหอมปลาร้าแล้วก็หมูสับ
คนชอบปลาร้าก็จะบอกว่าหอมครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบนี่ข้างบ้านนี่จะบอกว่าเหม็นนะครับใครทำปลาร้าหล่น
กระเทียมอะไรเงี้ยอืม ไม่เราใส่ไปนิดเดียวเนาะแบบไม่ต้องเยอะมากเห็นพี่สวยใส่ไหมนิดเดียวเอง
ที่บ้านนี่ก็บ่อยครับทำปลาร้าหล่นก็คือกลิ่นทั่วคุ้งเลยนะครับเพราะเป็นอาหารหลักของที่บ้านเหมือนกันนะครับ
อือหือ อร่อย แล้วเป็นไงใส่ปลาร้ามันก็จะแบบ ไม่มีกลิ่นหรอกค่ะมันก็จะเค็มๆนัวๆที่มันนัวเลยอะ
สวัสดีครับพี่ปาฏิหาริย์นะครับ
อยากถ้าอยากรู้ต้องลองทำพี่อร่อยมาก เบื่อเบื่อหรือคิดมาว่าไม่รู้จะทำกับข้าวอะไรลองมาเปิดในเพจดูได้นะคะ หรือใน YouTube นะคะ
เพื่อจะเป็นเมนูที่ถูกปากของพี่ๆได้นะครับ
ใช่แล้วก็เราก็มี TikTok นะคะเชฟแอดเชฟแต่งสี่สี่เจ็ดเจ็ดนะคะ ลองลองเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราสามคนพี่น้องสวยเติมแต่งและเพจครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA ก็ขอลาพี่ๆทุกคน เอฟ ซี ทุกๆคนไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ลองเอาเมนูวันนี้นะคะ ลองไปทำทานดูนะคะ หวังว่าจะเป็นเมนูที่โปรดของพี่ๆทุกคนนะคะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย